ช่วยด้วยค่ะ
มาแจ้งความ
ค่ะ
ผมคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขออนุญาตตรวจภายในเหรอตรวจภายในไม่ใช่หม้อ คือ ตรวจเพื่อภายในไม่แน่นั่น ผู้หญิงสมัยนี้เชื่อได้บางทีมันหยัดยานะเราต้องช่วยเราพอ อ้วนคนเด็กนักเรียนขี่รถมาจากทัศนศึกษาเด็กมาอะไรกูเปิดตุกปั๊บกับลงเลย รอยสวดนะ บางทีมันหยัดยาหยัดตรงน้อยหยัดไปตีหมดรถ ในลาวหมดรถอยู่แค่กับจองโลกันเลย มาจะมาตัว เห็นไหมถึงไปทอกไอ้ว่ามันเป็นไงเหมือนนุ่มไม่เจ้า จริง บาจริงมันเรา เพราะนั้นผมจัดการเองเหรอ
ช่วยกันด้วยนะคะคุณจ่า
ไม่ได้จ้ากับเรียกยอดไอ้ตุ๊กนี่นายดาบ
โอ้นี่นายดาบ
ครับใต้ตองดาบกูมีดปอก ถ้าแกมีดปอกกูตีตำเล็บ แม่งตีตำเล็บทำไรเคยได้ตีว่านุ่มลงแล้ว จริง
ช่วยด้วยค่ะ
มีปัญหาอะไรเหรอ ผมพร้อมที่จะช่วยเหลือ
คุณนี่เป็นตำรวจมานานแล้วเหรอครับ
บริการประชาชนโดยไม่คิดเงิน ทำงานทุกวันไม่เคยเบิกเงินเดือน
ทำไมไม่เบิกเงินเดือนล่ะคะ
เบิกไรมันกลางตากรของหักหมด แล่งสำแตง หันมาคุยทางนี้ก่อนนะครับคุณ
ค่ะ ชื่อเองชื่อเกศินีค่ะ ถูกสามีขับไล่จากพระบาทนครตอนนี้ผัวไม่ต้องการแล้ว
ผมทราบข่าวแล้วนะครับ เห็นมีปัญหาอะไรให้แจ้งความนะครับ
ลูกสาวก็ฉันที่ชื่อวิยดาค่ะกันชิดโจรร้ายมันนำพาไปแล้ว ไอ้กันชิดนี่เป็นพี่ชายของอีนางลิเดียเมียน้อยของเดชอุดมเขาค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ ถ้าคุณจะเป็นตำรวจไทยที่ใจกล้าต้องช่วยทำคดีนี้นะคะ
ทำแน่นอน ถึงแม้จะต้องถูกปลดออกจากหน่วยงานราชการไม่เป็นตำรวจผมก็อยู่ได้ ผมมีที่ดินอยู่ที่บ้านจันนาจำนวน20 ไร่
เลยค่ะ
ผมมีประกันกลับมา10 ไร่ ที่ไปจำนองเอาไว้
เลยค่ะ
ครับ แล้วจะกลับไปเลี้ยงหมูหลุม เหมือนแถวพนมก็มีการทำหลุมหมู ไม่ต้องสร้างคอก ผมจะกลับไปปลูกผักปลูกไม้ ออกเดินดูดวงครับ
ค่ะ ช่วยจะได้ปลอดภัย
ว่าหญิงบอกจะไปทางไหน
ทางโน้นค่ะ
ตามผมมาครับพระนางทางนี้ครับ พ้นแล้วพ้นแล้ว นึกว่ารักกูกันเลยร้อยกัน ไม่เลยนะมึงไม่ได้เมียไม่เลย ตำรวจตีได้เมียที่มีกูไม่เอาเมียกูน้องตากูยกให้มึงไม่เอา แกงไอ้ต้มยกเมียไอ้กูเลยเอาแต่เมียกูกูยกให้ มึงไปแรงกับพวกมึงตา คนเมียเคยกูก็เอาเมียเพื่อนอยู่ ได้กับพวกมันกับเดียวนี่น้อยพวกนี่พวกยืนกลางกูนี่แม่เมียกูไปแล้ว มา ไอ้แกมีต้องควันไอ้แกมึงไม่รู้กี่ควัน ก็ได้นับ จำเดือนเวลาว่ารีนี่กันหลับว่า จริง แต่จริงแกแต่มึงอยู่กับที่ว่านอนเบอร์ดอย ไอ้น้องก็ไปเติมสุกอยู่ จริง ลำบากจริงไอ้ยันลำเคย เพราะนั้นพวกเราแกมาไม่เกี่ยวใครจับไป ความว่าในฐานะที่ตั้งด่านตรงนี้แล้วใครมีความผิดจับหมดเลยไอ้ตองร้อยจริงเขา มาเนาะ
มาบ้าน
โอ้ มาไหนวะ
มาบ้าน
ร้อยแบบนี้ คำแล้วจะเดินนะใช่ไหมนอนนะ
แต่เจอเนี่ยจะไม่นอนมายืนอยู่จ้า
เราตำรวจ
โอ้ตำรวจ นึกว่านาย
ในแกมบ้า
เด็กร้อย
มาก่อน
มาช่วย
เรียนหนังสือมา
ฮะ
เรียนหนังสือมาป่ะ
เรียนเนี่ย
ถ้าเรียนหนังสือครูจะทดสอบ ในการสอบถามเรื่องความรู้รอบตัวหน่อยนะนักเรียนลองเล่นนะคุยตามเล่นที่เก่งไหม จะถามเธอในฐานะที่เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ เราต้องใส่ใจในการเรียนนะลูกนะตั้งใจเรียน บ้านเธอมีหมาไหม
มีครับ
สมมุติว่าเลี้ยงหมาไว้2 ตัวอยู่ๆแม่หมาทั้งสองคลอดลูกออกมา2 ครอกครอกหนึ่ง5 ตัวครอกหนึ่ง8 ตัว รวมกันแล้วเป็นกี่ตัว
รวมกันไม่ได้ครับ
ทำไม
มันควักกันครับ บ้ามารวมมาก
เบอร์จริง
จนถ้ามือได้เลยถ้ามั่ง
ตามมาเลย
เดือนอะไรมี28 วัน
เดือนกุมภาพันธ์
ผิด
เดือนร้อย
มีทุกเดือน
แต่ทุกเดือนเพื่อเดือนอื่น30 วันลูก
อ๋อแล้วกันไม่28เดี๋ยวปลือกอบรำที่ โมแกตายเป็นนายได้พื้วะ
อ๋อ มาเร็วเด็กนี้ เตือนไอ้มันเตือนไอ้เตือนไอ้ตังเกาเลย ลุงจะถามว่าใครเป็นผู้รักษากฎหมายบ้านเมือง
ตำรวจครับ
ใคร เป็นผู้ สอนนักเรียน
คุณครูครับ
ใครเป็นรั้วของชาติ
ลวดหนามครับ
อย่ารดน้ำเลย เขาเรียกว่าทหาร
ฮะ
ทหาร เออ ใครเป็นผู้เกิดเรามาลูก
แม่ครับ
ใครเป็นผู้ทำให้เราเกิด
เพื่อนพ่อครับ
เพื่อนพ่อเลย
พ่อไปรู้กับเพื่อนมาพ่อปางก็เลย
แม่ของแม่เขาเรียกอะไร
แม่เต้า
แม่ของพ่อ
ย่า
แม่ของย่า
ย่าย่า ฮะ
เขาเรียกทวด
เรียกว่า
ทวด
ทวด
เออแม่ของย่าทวด แม่ของย่าเรียกอะไรลูก
ทวดครับ
แม่ของทวด
ซุปเปอร์ทวด
ไร ลุงถามว่ารถอะไรสองล้อ
รถเครื่อง รถรุ่นรถดี
รถอะไรสามล้อ
รถพ่วงข้างครับ
รถอะไรสี่ล้อ
รถยนต์รถกระบะรถเก๋งครับ
รถอะไรห้าล้อ
รถพ่วงข้างทุกรถเครื่องไปส่งครับ
รถแข่ง รถอะไรหกล้อ
รถทัวร์ครับ
รถอะไร 10 ล้อ
รถ 10 ล้อเนี่ยมา รถ
มึงเล่นคุยเดี๋ยวกูใครกูตำรวจนะกูได้ดีนะ กูไม่ได้กูตีนะ กูร้องแล้ว
กูไม่ใช่ร้องจริงกูแกล้งเลย
อ๋อ เด็กนี่มันเด็กอย่างแกนี่ของกันบ้านโลกได้ลอย ดื้อแก่ตาย กลับบ้านได้เลยไป
ไม่กลับ
ไม่กลับตัวเดียวตำรวจจับ
จับใคร
จับมึงเลย
จับหลอกเล่ละกูตัวไอ้พ่อมาเดี๋ยว พ่อกูก็เป็นตำรวจ
ทำปลาไม่ต้องรู้อย่าดูตรงใหญ่ไปอย่าล่า กลัวอะไรอย่าเด็กนอก
ห้องแรกจริงหรือพ่อกูเป็นตำรวจ
ถ้ากูจับ
จับหลอกเล่นะตัวพ่อว่าให้พ่อมาลายกว่านี้ไปอย่าล่า
จริงไอ้ต้องรู้วังแต่มึงกลัวบ้า
อย่าตัวพ่อ เนี่ยไอโฟน 11
รุ่น 11จะลูก
ไม่ตังค์อย่าง 11 บาท
อ๋อ นั่นอย่างตั้งได้ตรงนั้นตัวมันทำเรื่องหมด ร้อย
เดี๋ยวตัวเลย ไม่ต้องใช้กดปุ่มก็เราใช้คำสั่งเสียงสิ โทรหาพ่อกูให้ที
พ่อมึงตายเหรอ
ด่ากูแล้ว โอ้ โตหาน้องแน่
นั่นคิดไหม
โตติดโรงพยาบาลยัง แค่นี้ไปเปิด
น้อย ตัวพอมันจริงไอ้ตองก็ตีนี่ตายเลย ฮัลโหล ใครอ่ะ
พ่อนายจับนุ้ยพ่อมาช่วยดิ
นายแกนายจับลูกครัว เดี๋ยวพอไปลูกนายอ๋อ ไอ้บ้าว
พ่อ
อ๋อลูกมึงเหรอตอง มึงจำลายมือ มากลูกกู เป็นโยมไม่เหมือนมึงเลย ติดแม่มึงไง วันนี้แม่มึงอยู่แบบนี้โอ้ปากน่าตุยตายแม่ รุย มาร้อยอะวะ
มาที่พ่อเลย
ร้อยนะ แต่แม่อยู่กับก้อย
แม่อยู่ที่บ้าน
นอนเร็วแม่
ครับ
ช่วยแม่มั้งนะอย่าขี้กันเลย ไปเรียนไหมลูกตัวจ้าเป็นเต้น อยู่ได้ตรงกองเป็นเต้น อยู่เป็นเต้นนะ อยู่เป็นเต้นนะ เป็นเต้น
ครับ
เราจะไปไหมเราจะ
ไม่ไปเจ้าวันวาเลนไทน์
แล้วโรงเรียนมันจะก็ปิด
พี่เอง
เอ้า
พอเราไปไหนบ้าน
ตอนลือไปไหมโรงเรียน
ตอนลือไม่ไปก็จะเจอวาเลนไทน์
แล้วก็พี่จะเจอ ตอนเหลืองไปไหม
ตอนเหลืองจะเจอวันเบื่อ
อ๋อไม่ต้อง ตั้งใจเรียนรวยเป็นเส้น
ครับ
อันมาเขายังวะ
มาจ่อตามพอไปจือเรากูลาไปเว้ย
มึงนี่
เออ
กูบาจริงเล็กทำไม ตัวตาวิทมีแควนแล้ว เด็กมันทันสมัยแกรู้เต็มตัวแต่มันรุนเบา รุนเบาอะไรหลังนี้ได้เนี่ยจะดูเรื่อง จริงทำไมนี่ก็มีแควนเด็กบ้าเด็กๆบู
ก็ไม่ต้องกวนเด็กพี่ได้แควนเด็กๆลูกกูตุบใต้วงเหมือนกัน
แควนเด็กๆนั่นกล่าวแควน
ว่ามาเรียกแควนหน่อย